สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผู้ฟังทุกท่าน ผมโบ้ไชยารายงานตัว วันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องเหรียญประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดราชบุรี คือเหรียญ 28 แชมป์ในตำนาน หลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลม บล็อกหูติ่ง ปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าปัจจุบันพระเกจิที่โด่งดังอย่างถึงที่สุดของจังหวัดราชบุรีนี้ ก็คือหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม องค์นี้นี่เอง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เหรียญคณาจารย์ หรือเหรียญพระเกจิ เหรียญหนึ่งที่ผ่านงานประกวดงานใหญ่ของสมาคมพระเครื่อง จะได้ที่หนึ่งติดต่อกันถึง 28 ครั้ง เรียกได้ว่าลงประกวดครั้งไหนก็ได้ที่หนึ่งครั้งนั้น แต่มีเหรียญเหรียญหนึ่งที่ทำสำเร็จ เหรียญที่ว่าอยู่ตรงหน้าของทุกท่านแล้วนะครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลมรุ่น1บล็อกหูติ่งเนื้อทองแดง องค์ 28 แชมป์ของเสี่ยอาร์มหนองอ้อ ซึ่งณวันนี้เหรียญเหรียญนี้ได้ย้ายรังไปอยู่กับน้องกอล์ฟสวนผึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ทำการตกลงซื้อขายหรือเช่ากันสำเร็จในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2525 หรือวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนี่แหละครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกให้ทุกท่านได้ทราบว่า กระบวนเหรียญราชบุรีองค์แชมป์แชมป์จะอยู่ที่น้องอาร์มแยะมาก ยกตัวอย่างขึ้นมาสักเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อ เซียนท่านอื่นยังเช่ากันอยู่ที่ราคา 100,000 บาท แต่เสี่ยอาร์มหนองอ้อของเรานี่ เช่าทันทีที่ราคา 200,000 บาท โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเหรียญสวยแชมป์เท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าเป็นเหรียญที่ยอมรับกันว่าสวยเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด ทุกวันนี้มีเซียนใหญ่มาตามเช่าอยู่ที่ราคา 400,000 บาทนะครับ หากเปรียบเทียบว่าตัวผมเก็บพระไว้มีมูลค่า 1 ล้านบาท ระดับเสี่ยอาร์มนี่ต้องมีอย่างน้อยๆนี่เกือบๆ10 ล้านนะครับ อันนี้ยังไม่รวมทรัพย์สมบัติอย่างอื่นอย่างเช่น บ้านที่ดิน รถยนต์ และเหรียญคริปโต ผมเองดีใจและภูมิใจมาก ที่ได้มีส่วนร่วม ทำให้เหรียญเหรียญนี้ ได้รับเกียรติจากอาจารย์สุทนศรีหิรัญ บก.หนังสือลานโพนำรูปไปลงเป็นปกหนังสือลานโพฉบับที่ 1165 โดยการประสานงานของตัวผมเอง ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณท่านบก.ลานโพไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมได้โทรไปสัมภาษณ์เสี่ยอาร์มหนองอ้อ ก็ได้ความว่าเสี่ยอาร์มยอมใจให้น้องก๊อฟนะครับเรื่องสู้ราคาโดยเสี่ยอาร์มได้เปิดไปที่ราคา 300,000 บาทถ้วนเป็นราคาแรกแต่ปิดกันที่ราคาที่เท่าไหร่ก็ลองไปกระซิบถามทั้งสองท่านดูและการเปลี่ยนมือในครั้งนี้ทำให้เหรียญหลวงปู่ได้กลับไปสู่อำเภอสวนผึ้งอีกครั้งโดยรูปทุกรูปที่ทุกท่านเห็นถ่ายจากเหรียญหลวงปู่หนูเพียงเหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเหรียญอื่นเจือปนสำหรับจุดในการดูเหรียญหลวงปู่หนูผมก็จะทบทวนให้ทุกท่านคร่าวๆ จุดแรกที่ต้องดูก็คือรอยวงเดือนบางๆตามลูกศรชี้นี่นะครับ จุดที่2คือโค้ดเลข1จำลักษณะไว้เลยของเก๊ทำแบบนี้ไม่ได้ ส่วนจุดสุดท้ายที่จะให้ดูก็คือส่วนหูที่เป็นติ่งออกมาอันเนื่องมาจากบล็อกแตกด้านหลังก็จะมีรอยบิดนะครับ หูเหรียญจำให้แม่นนอกจากนี้แล้วเสี่ยอาร์มหนองอ้อยังฝากให้ผมเรียนถึงผู้ฟังทุกท่านว่าเหรียญหลวงปู่หนูรุ่นหนึ่งนี้จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเนื้อโลหะบางนะครับไม่หนา รูปของหลวงปู่จะนูนลอยขึ้นมาจากพื้นเหรียญอย่างเห็นได้ชัดของเก๊ยังทำไม่ได้การตัดสินใจเช่าเหรียญในครั้งนี้ผมเชื่อว่าจะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับบรรดาสายหลวงปู่หนู อย่างถึงที่สุดต้องขอบคุณเสี่ยอาร์มหนองอ้อและน้องก๊อฟสวนผึ้งนะครับที่มาสร้างสีสันให้กับสายหลวงปู่หนูของเราส่วนเสี่ยอาร์มตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทำใจ ที่เพิ่งจะปล่อยเหรียญหลวงปู่หนูเหรียญนี้ไปแต่ผมเชื่อว่าไอศครีมจะเยียวยาทุกสิ่งได้ผมขอขอบคุณน้องอาร์มและน้องก๊อฟนะครับที่อนุญาตให้ผมเอาเรื่องมาทำคลิปได้วันนี้ผมก็จบเรื่องเพียงแค่นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ